ถ้าอยากล่ามังกร อย่างแรกก็ต้องไม่กลัวมังกร หลบไปให้หมด เดี๋ยวฉันลุยเอง
มารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กันเลยนะครับ อันดับแรกนะ ชื่อมันอ่านว่ารสทาร์ตตาแตงนะครับ อย่าไปอ่านผิดนะ เป็นรสทาร์ตตาแดงนี่ไม่ใช่นะ แต่เจ้าตัวนี้ก็เป็นสายโจมตีระยะไกลนะ แนวหลัง แล้วก็ค่า status อ่ะถือว่าทำมาค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมกดมาแค่ สาม ดาวก็คือเกลือนั่นแหละ ค่า status ของสายโจมตีเนี่ยที่ปกติแล้วค่าพลังชีวิตกับป้องกันไม่ควรจะสูงขนาดนี้นะครับ ผมไปเทียบกับพวก สาม ดาว สี่ ดาว แล้วก็พวกดาวรุ้งอ่ะของสาย damage อ่ะที่เป็นระดับ epic เหมือนกันอ่ะตัวนี้สูงกว่าทุกตัวเลยนะเท่ากับว่าความอึดของมันอ่ะตั้งต้นอ่ะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลย แต่ว่านั่นแหละจะถูกลดทอนโจมตีไปเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ได้มากก็เนี่ยใส่ท็อปปิ้งโจมตีก็ยังอยู่ประมาณหลักแสนอยู่นะครับ ในส่วนของ skill นะ skill cool time น้อยมากๆนะครับ สิบสอง วินาทีเท่านั้น เมื่อคุกกี้ทาร์ตตาแตงนะครับโจมตีปกติจะลด cool time ก็คือเจ้า skill ของมันเนี่ยมันจะ cool time ลดลงเรื่อยๆตามปริมาณการตีปกติของมันนะครับ ยิ่งตีไวเท่าไหร่ก็ cool time ได้ใช้บ่อยมากเท่านั้น แล้วก็จะตรึงเป้าหมายนะครับ เมื่อโจมตีปกติครบจำนวนครั้งที่กำหนดนะ เมื่อใช้ skill นะครับจะทำการยิงลูกปืนทาร์ตเนี่ยเข้าไปตรงใจกลางนะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็น skill หมู่นะครับ ก็คือระเบิดออกมาโดนหมดทุกตัว แล้วก็มีติดสถานะเผาไหม้ด้วย แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่บอส monster นะ ทุกครั้งที่ใช้ skill ครบจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับ ก็ให้นึกไปถึงคล้ายๆกับเจ้าตัวแก้วมังกรอ่ะที่ใช้ skill ครบจำนวนครั้งน่าจะสองครั้งเหมือนกันมั้ง มันก็จะยิงครั้งต่อไปเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็หากตัวเนี้ยมันกำจัดศัตรูนะครับมอนที่เป็น monster นะในด่านทั่วไปเนี่ยอาจจะอาจจะรวมไปถึงพวกลูกน้องบอสด้วย ไม่แน่ใจว่าพวกตัว summon ที่เสกออกมาใน arena นับไหม ก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันจะได้ตัว buff เพิ่มเติมเป็น buff โจมตีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีป้องกันการขัด skill การลด cool time นะครับต่อการโจมตีปกติหนึ่งครั้งคือลดไป หนึ่งจุดห้า วินาทีนะ ถ้าเกิดอยู่ในทีมตีไวเนี่ยคิดว่าน่าจะลดได้เร็วมากๆ แต่ก็นั่นแหละมันจะทำให้ศักยภาพในการใช้ skill ก็ลดลงไปก็ต้องเลือกเอานะว่าจะอยู่ในทีมที่เป็น damage skill หรือว่า damage ที่เป็นตีไวก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่โจมตีครบ สาม ครั้งจะตรึงเป้าหมายนะครับเป็นเวลา สาม วิอันเนี้ยตรึงแค่เป้าหมายเดียวนะครับ ก็คือศัตรูที่โดนโจมตีมันน่าจะ random จากพื้นที่มาแหละเพราะว่าการโจมตีปกติก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้า สาม ตัวนะครับ แล้วก็ความเสียหายจาก skill นะครับก็คือคุกกี้ ห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอื่นๆเนี่ยก็คือด่านทั่วไปรวมไปถึงบอสเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมเข้าไปอีก ถ้าเป็นบอส monster ก็คือเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะครับ รวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นบอสก็ยิงไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เกือบ หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้ skill ไปคิดว่าน่าจะสองครั้งพอครั้งที่สามเนี่ย การโจมตีจะคูณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็ damage เผาไหม้นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุก ศูนย์จุดห้า วิ แปด วินาทีก็คือ สิบหก ครั้ง คูณแล้วก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะ แต่ตัวนี้มาใช้เวลาไง เป็น burn เผาไหม้ แล้วก็ อันนี้เมื่อกำจัด monster ได้พวกลูกๆอ่ะ จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีให้ตัวมันเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วิ แล้วก็ซ้อนทับได้ทั้งหมด สิบ stack ก็คือถ้าเกิดระเบิดตุ้มเดียวตาย พวกลูกๆ หรือว่าศัตรูทั่วไปเนี่ยตายไป สิบ ตัวมันก็คือได้ได้ damage เพิ่มขึ้นมาถึง สิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่ง เท่าตัวเลย โอเค ก็คือโดยรวมๆนะครับ คิดว่าน่าจะเด่นในด้าน ลุยด่าน แล้วก็ตีบอส เดี๋ยวจะไปทดลองกันนะครับ ส่วนใน arena เดี๋ยวก็จะทดสอบไปดูเช่นกัน ในส่วนของท็อปปิ้งเนี่ย ก็เน้นมาทางโจมตีขนาดนี้นะครับ ก็เน้นโจมตีล้วนนะครับ เน้นรับรองตัวลดเสียหายนะครับ สามารถเพิ่มโจมตี critical แล้วก็ความเร็วโจมตีได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือยิ่งโจมตีเร็วก็ทำให้ cool time เร็ว skill ออกได้มากครั้งขึ้นนะครับ จะทดสอบความสามารถ skill ในหอคอยเช็คกันก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือการโจมตีปกติของมันนะ จะโจมตีนะจะเป็นหมู่นะครับในแถวหน้า แล้วก็เมื่อครบสามครั้งจะทำการตึงหนึ่งตัวนะครับ แบบนี้ แล้วก็ skill นะครับจะเป็นแบบนี้ยิงออกไปเป็นหมู่คณะแล้วก็มีเผา อ่าแล้วก็จะมีเห็นไหมสัญลักษณ์ที่เป็นรูปตอร์ปิโดข้างบนอ่ะ เมื่อยิง skill ครบจำนวนครั้ง ก็คือยิงครั้งต่อไปจะแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า น่าดูแล้วน่าจะครั้งเดียวมั้งรู้สึกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของมัน อ่าแล้วก็เนี่ยการโจมตีปกติจะทำให้ ในการโจมตีปกติทุกครั้งอาจจะทำให้ตัว cool time ลดลงด้วยนะครับ จะทำการทดสอบเจ้าทัตตาแตงนารีนานะครับ ในทีมที่เป็นทีมไฟนะ มีแคสไซซินกับแก้วมังกร แล้วก็โฮลี่กับเพียวก็ใส่ cool time นะครับ สามตัวนี้ใส่โจมตีล้วนได้เลย เอามาดู damage กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณดูนะ มันมีแค่สามดาวอ่ะ แต่ว่า ด้วยความอึดของมันอ่ะ ตั้งต้นอ่ะ ก็ถือว่าพอจะยืนในสนาม arena ได้อยู่นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ ได้ตัว buff เสริมจากทั้งตัวแก้วมังกรแล้วก็แคสไซซินด้วย จริงๆอยากจะทดสอบในทีมที่เป็นทีมตีไวนะ แต่ว่าเดี๋ยว ขอทดสอบแยกไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะต้องทำตัวทีมตีไวให้ max สุดก่อน ถึงจะทดสอบประสิทธิภาพของตัวนี้ได้เต็มที่นะครับ
น่าสนใจดีนี่
โอเคนะครับ damage ใน arena ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ถ้าเกิดอยู่ในทีมไฟ แล้วก็เดี๋ยวมารอทีมที่เป็นทีมตีไวเดี๋ยวขอ set up ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของการตีบอสนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูใน episode มังกรแดงเลยแล้วกันนะครับเทียบกับตัวที่เป็นแท้งอย่างโฮลี่เจ้าตัวไวเบอรี่แล้วก็แก้วมังกรนะครับ
กระจุย
เล็งแล้วยิง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
เมื่อเมื่อกี้มันอยู่
มังกรน่ะรัดมาแล้ว
เห็นกี่ครั้งปกป้อง
คราวให้อภัยไม่ได้
ให้อภัยไม่ได้
ให้เป็นหน้าที่ข้า
เล็งแล้วยิง
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
ซัดให้กระจุย
เล็งแล้วยิง
ให้เป็นหน้าที่ข้าไม่ได้อีกแล้ว
ฮะคุกกี้รสทัด
ทางนี้เจ้ากิ้งก่าสีแดงนั่นอยู่ทางนี้
ตอนนี้แหละ
ชัยชนะของฉัน ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
ก็ถือว่า damage ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าอันนี้พอดีว่าเราทดสอบกับด่านที่มันกระจอกไปนิดนึงเป็นด่านปกตินะ ก็เลยยังไม่ค่อยเห็นศักยภาพ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีกับบอสนะครับ ทีนี้การทดสอบสุดท้ายก็จะเป็นบอสกิลนะครับ ก็เจ้ามังบอสมังกรเนี่ยผมไปทองมาแล้ว เจ้าตัวเนี้ยมันโดนสะท้อนตายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหลบ skill เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ตัดไปหนึ่ง ตัวเทวทูตก็ damage ก็ไม่ได้ดีกว่าตัวเก่าๆเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขในการใช้นะครับ เดี๋ยวค่อยรอดู แล้วก็ตัวสุดท้ายที่พอจะเป็นไปได้ก็คือเจ้าบอสเอมเพราะว่ามันมีลูกๆด้วยไง ก็คือมันจะ buff ตัวเองให้โจมตีสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมันโจมตีฆ่าลูกๆของบอสเอมไปนะครับ ก็เลยจะมาแทนตำแหน่งของตัวที่เป็น เจ้าตัวหมึกนะครับ เราก็ใช้ทีมเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบให้ดูสักเลเวลกลางๆแล้วกันนะ
แสงสว่างจงนำทาง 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 แสงสว่างจงนำทาง
ก็ damage ต่อบอสนะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังน้อยกว่า เจ้าตัวหมึกแคนดี้ แต่ว่านั่นแหละมันอาจจะอยู่ที่สูตรด้วย ก็คือผมไม่ได้คิดสูตรตีบอสเก่งนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับ วิเคราะห์จากของช่องต่างประเทศละกันว่าอาจจะมีสูตรในการตีบอสใหม่ก็ได้ สำหรับเจ้าทาร์ตตาแตงนะครับ ก็ยังไม่ขอสรุปก่อนละกันว่ามันดีไม่ดียังไงนะ แต่ว่าการใช้งานทั้งใน arena แล้วก็ตีบอสก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกค่า status ตั้งต้นของพลังชีวิตกับป้องกันค่อนข้างจะสูงหมดแล้วนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นดาวสูงมาก็ได้เนี่ยสามดาวก็พอจะใช้งานได้อยู่ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ